เก็บผักไปลวกพี่น้อง ตำลึง
โอ้ย มาเห็นก็เลยเก็บไปเถอะละ มันงามเลย
ยอดตำลึง เก็บผักปลอดสารพิษเพีย งามๆ เลย
เนาะ มาเห็นก็เลยเก็บไปพี่น้อง
เก็บไปลวก ไปต้มจืดก็ได้ จักหม้อ
แกงจืดเนาะ
เออ
แกงจืด
แกงจืด
ได้เนาะ
ใบตำลึงอันผักกระถินเก็บไปนำ
โอ้ย ยอดกระถิน
เออ พี่น้องเอ้ย พี่ ยอดงามๆ ปลอดสารพิษ คนก็หาเก็บคือกันนั่นแหละ ผักตำลึง โอ้ พุ่น ต้นกล้วยเขา ผู้ใดมีสวนนี่ ผักตำลึง ได้ไหม
ฮะ ได้
นี่ผักกระถิน ยอดงามๆ เลย โอ้ เนาะ กินกับตำหุ่ง เอา นั่นในจักต้ม
แกงจืดจัก
แกงจืดจักหม้อ คนก็เก็บคือกันนั่นแหละ
เขาก็เก็บ
บ่มีแต่เฮาได้เก็บ แกงจืดใบตำลึง โอ้ นกสองตัว นกไก่นาบ่เนี่ยนะ โอ้น อยู่กลางถนนเลย <laughs> ทักทายกันฮ้องแก้วแก้วแก้วอยู่ ฮะ นั่นน่ะเนี่ย เออ นกเยอะนะครับ มีแต่ป่าเนาะ ร่มรื่น
บรรยากาศดีหลายยามเช้า อากาศร่มรื่น
เนี่ย ใบมัน
ไหน
ฮะ
งามงามงาม
หาเก็บผักเก็บหญ้าไปสำหรับพี่น้อง วันนี้วัน
หยุด
วันหยุดเหรอ วันหยุดวันธรรมดา มีเวลาว่างก็มาหาเก็บผักเก็บอันนั้นไปปลอดสารพิษนะครับ บรรยากาศดีๆ โอ้ย ยามมื้อเช้าก็ออกมาแล่นนี่พี่น้อง มาวิ่ง วิ่งออกกำลังกาย จากนี่ไปนู่น ไปนู่น สุดนู่นเลย สามรอบก็พอแล้ว อ่ะ หนึ่งยอด
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวฉันไปหาฝั่งนู้นก่อน มีหลายอยู่ดอกพ่อ แต่ว่ามันเป็นป่า เขาบ่อยากลงมันอันนั้น
บรรยากาศดีดีครับ โอ้ นกกระน่านะ เห็นว่านะ
เออ นกไก่นาอยู่
สองตัว ผัวเมียเพิ่น อ่ะ โอเคครับพี่น้อง
ฮัลโหล
เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ต้อนน้อง เอาบรรยากาศนำกัน ยามมื้อเช้าออกมาย่างเล่น เก็บผักไปนำ อ๋อ เบิ่งนกเบิ่งกาไป ฟังเสียงธรรมชาติ สดชื่นหัวใจ หายใจเต็มปอดนะครับ ขอบคุณครับผม